สวัสดีครับ พวกวินเดอร์ ก็กระบะหลังครับคูโบต้านะครับมันก็ใส่ได้หลายยี่ห้อแล้วครับบ่จำเป็นต้องคูโบต้าอย่างเดียวครับเนี่ยครับ หากพื้นที่มันเป็นที่ลาดชันนะครับมันสามารถที่ไปได้นะครับ อันนี้ เอ่อเอาลงมาเฮ็ดสีครับ นะครับพอพื้นที่ข้างบนมันจะสูงกว่านะครับ ต้องเอาขึ้นไปข้างบนเพื่อเอ่อเอาไปให้ลูกค้านะครับเพราะว่าด้านล่างนี่เอ่อเอ่อไว้เฮ็ดมองเฮ็ดทำสีครับเพราะหนึ่งคือมันเอ่อต้อง safety ป้องกันอันตรายบ่ให้พื้นที่ข้างเคียงเขาเดือดร้อนนะครับ ก็ให้ลูกค้าเบิ่งนะครับ ถึง โครงสร้างนะครับ เอ่อ ข้างหลังนี่เปิดได้ครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ตอนนี้ก็เปิดไว้นะครับ อ่า ก็ นะครับรุ่นนี้ขนาดเห็นไหมครับเมตรหกสิบ นะครับด้านหน้าเอ่อต่อท้ายมอง ต่อท้ายแทรกเตอร์นี่ก็ ให้ความแข็งแรงครับ บ่ว่าจะเป็นหูสลักนะครับมองเสียบนี่จะมีเพื่อ เอ่อ รถ จะมีสเปค เอ็ม ยู นะครับแล้วก็ L นะครับเพราะว่ารูขนาดสลักนี่มันจะต่างกันนะครับ เพราะว่ามันก็ มีขนาดไว้เพื่อครบทุกรุ่นแล้วครับ ก็จะวิ่งข้านเห็นไหมครับ วิ่งข้านเพื่อ รับ น้ำหนักความแข็งนะครับให้เต็มที่เพราะว่ารูปแบบตรงนี้ก็ให้ความสำคัญนะครับในการบรรทุก นะครับ ก็ให้ลูกค้าเบิ้งนะครับ ข้างในนี่จะเป็นแผ่นแผ่นไล่นะครับแผ่นตีนไก่ นะครับบอกได้เลยว่าตีนไก่มันโมมีเหล็กบางหรอกครับ แผ่นเหล็กตีนไก่นี่มันก็เป็นเหล็กหนาเฉพาะของมันอยู่แล้วครับ มาตรฐานเลยแหละครับ ก็แผ่นเหล็กตะแกรงนี่นะครับเนี่ยครับ ผมให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเวอร์เนี่ยมาจับ ถึงถึงความหนานะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะมีคลิปต่ออยู่ครับ เอาตลับเมตรหน่อยกับเวอร์เนีย ตลับเมตรกับเวอร์เนีย ก็ให้ลูกค้าเบิ่งนะครับถึง โครงสร้างนะครับถึงโครงสร้างจะๆนะครับ ให้เบิ่งถึงความแข็งแรง เพราะว่า รูปแบบตรงนี้นะครับก็ให้ความสำคัญ นะครับ อ่าจะเบิ่งด้านล่างนะครับข้านต่างๆนี่ก็ วิ่งนะครับ วิ่งและทัก แข็งแรงครับเชื่อมทุกจุดครับ เพราะว่าเครื่องเชื่อม ที่เขาใส่นี่มันเป็นรูปแบบ มาตรฐานนะครับก็ เอ่อเป็นเครื่องเชื่อม มิกนะครับ ซี โอ ทู นะครับ ก็เดี๋ยววัดให้เบิ่งนะครับว่าความ ความยืดด้านหลังนะครับ อ่ายืดด้านหลังนี่เมตรสามสิบครับ นะครับเนี่ยวัดให้เห็นแบบ เอ่อ จ้าๆเต็มๆเลยครับ อ่าเบิ่งความสูงนะครับ ความสูงก่อนเลยครับ ก็ สูงสุดถึงด้านบนนี่แปดสิบเซนนะครับเนี่ยครับ อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตลับเมตรมาทีเลื่อนล่างยังน้อยนะครับเห็นไหมครับถึงถึงหมองมัดเชือกเนี่ยนะครับ ฝาท้ายเปิดได้นะครับ ก็เปิดแล้วก็ยื่นยื่นออกมานะครับ ก็ได้ ความยาวจากในสุดนะครับ เพื่อเฮาว่างไม้ว่างสิ่งของต่างๆเข้าไปอะไรทำไมเนี่ยไปไล่ไปหน้า เมตรแปดสิบนี่ผมมีปัญหาครับ ได้อยู่แล้วครับ เขาว่างตัดไม้สองเมตรนี่ได้พอดีครับเนี่ยครับ เหลือ แต่เบื้องด้านกว้างครับ เออด้านกว้างนะครับ รุ่นนี้ขนาดเมตรหกสิบ นะครับ ถ้าเป็นเอ่อคูโบต้าแถวๆ เอาเบอร์เนี่ยหน่อย นะครับให้ลูกค้าเบิ้งนะครับ สเปคที่ลูกค้าถามมาหลายท่านว่าเออ เหล็กตะแกรงนี่หนาบอนะครับนี่ครับเบอร์เนี่ยครับผมจะวัดให้เบิ้งนะครับ นี่ครับ เนี่ย นะครับ สามมิลครับ เห็นไหมครับ เนี่ย นะครับจับเบอร์เนี่ยให้เบิ้งเลยครับ เนี่ยครับ ก็บอกได้เลยครับหนาครับ เพราะอย่างหน่อยเราต้องเอาความหนานี่เป็นหลัก เออ ยื่นด้านข้างนะครับ เพราะว่ารถรถแทรกเตอร์อยู่โซนทั้งจังหวัดเลยเนี่ย จะเป็นแทรกเตอร์อ่า เขาเรียกว่ารุ่นขยายฐานนะครับ ผมเข้ามาขยายฐานนี่ผมให้เบิ่งก่อนครับ นี่คือล้อขยายฐานมันจะกว้าง นะครับเมตรแปดสิบนะครับ รุ่นนี้เมตรหกสิบอาจจะมีหลุดนิดนึงนะครับ แต่ถ้าไปทางอีสานนี่เป็นรุ่นปกติ พอดีครับ เพราะว่าผมเอาไปให้ลูกค้าดีหลายท่านนะครับ ก็ให้ลูกค้า สนใจสอบถามเด้อครับเพราะว่าคลิปนี้ก็เต็มที่บ่เกินห้านาทีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคลิปต่อไป สนใจได้ก็โทรมาครับ ขอบคุณครับ